คลัสเตอร์ที่พวกเราเฝ้าจับตามองก็คือเรื่องของตลาดที่อยู่ในเขตบางแคนะคะย่านนั้นเนี่ยมีหกตลาดด้วยกันนะคะแล้วตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยก็เพิ่มเติมขึ้นเดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันค่ะเพราะว่าตรวจเชื้อไปแล้ว สี่พัน กว่ารายนอกเหนือไปจากนั้นค่ะตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมานะคะมีการตรวจเพิ่มเติมด้วยสำหรับคนที่อาจจะเป็นลูกค้าหรือว่าคนที่ไปในพื้นที่นั้นซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงนะคะนอกเหนือไปจากนั้นค่ะมีสิ่งที่จะมาเตือนกันนะคะคุณหมอธีรวัฒน์เหมจุฑาค่ะออกมาโพสต์ Facebook บอกว่าถ้าให้ดูเรื่องของการระบาดโควิด สิบเก้า ในไทยเราตอนนี้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ราวๆการระบาดระลอกที่ สองจุดสอง ก็เป็นการเปรียบเทียบนะคะแต่มองว่าถ้าเกิดหยุดไม่อยู่แล้วเข้าไปสู่การระบาดในระลอกที่สามเนี่ยนะคะอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่มีความรู้สึกว่าเชื้อกลายพันธุ์เนี่ยมันอาจจะดื้อวัคซีนได้นะคะก็มีคำเตือนออกมาแบบนี้ซึ่งเดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันเริ่มต้นที่สบคกันก่อนนะคะที่เมื่อวานนี้เขาแถลงว่าไทยเราพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มเติมขึ้นมาเจ็ดสิบแปดรายแบ่งเป็นการติดเชื้อในประเทศเจ็ดสิบสี่รายนะคะแล้วก็มาจากการตรวจในระบบเฝ้าระวังและบริการสิบห้ารายมาจากการค้นหาคัดกรองเชิงรุกในชุมชน
เราเห็น การแพร่ระบาดในจังหวัดหนึ่งไปอีกจังหวัดหนึ่ง อยากจะเน้นย้ำค่ะว่า ในส่วนผู้ประกอบการ
ห้าสิบเก้า รายแล้วก็ผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศมาอยู่ใน state quarantine มี สี่ รายค่ะไทยเราเมื่อวานนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมหนึ่งรายนะคะสำหรับผู้เสียชีวิตรายที่ แปดสิบเจ็ด ของไทยเรานะคะ เป็นชายไทยอายุ แปดสิบแปด ปีค่ะมีโรคประจำตัวก็คือความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงแล้วก็มีเนื้องอกในสมองค่ะประวัติก็คือครอบครัวเนี่ยขายของอยู่ในตลาดพรพัฒน์แต่ว่าคนในบ้านเนี่ยไม่มีใครติดเชื้อนะคะสิบสอง กุมภาพันธ์ผู้ป่วยเริ่มมีอาการก็คือไข้แล้วก็ไอมีเสมหะหายใจลำบากแล้วก็รับประทานอาหารได้น้อยลงค่ะวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ได้รับการตรวจแล้วก็พบว่ายืนยันว่าติดโควิด สิบเก้า ผู้ป่วยมีอาการเหนื่อยมากขึ้นก็ได้พิจารณาใช้เครื่องช่วยหายใจนะคะสำหรับการรักษาของคุณหมอ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์พบว่ามีการติดเชื้อในกระแสเลือดและภาวะไตวายเฉียบพลันความดันโลหิตต่ำอาการแย่ลงเรื่อยๆค่ะจนไม่ตอบสนองต่อการรักษาแล้วก็เสียชีวิตในวันที่ สิบสาม มีนาคมนะคะต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยทีนี้จากการวิเคราะห์ทางกรมควบคุมโรคก็ให้ข้อสังเกตนะคะว่าสมาชิกในครอบครัวที่ค้าขายอยู่ในตลาดพรพัฒน์จังหวัดปทุมธานีไม่มีใครติดเชื้อเลยนะคะแต่ที่น่าสังเกตก็คือผู้ป่วยท่านนี้เนี่ยอยู่บ้านใกล้กับตลาดอาจจะเป็นไปได้ว่ามีคนไปมาหาสู่ไปเยี่ยมผู้ป่วยแล้วก็ทำให้ติดโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ ส่วนคลัสเตอร์ตลาดบางแคนะคะหลังจากที่เก็บตัวอย่างไป แยกย่อยออกมาเป็นตลาดวันเดอร์เนี่ยเก็บตัวอย่างไป เก้าร้อยเก้าสิบห้า รายพบเชื้อ หนึ่งร้อยเจ็ด รายค่ะส่วนตลาดใกล้เคียงชุมชนใกล้เคียงก็ตรวจไปทั้งหมด สองพั เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ราย เป็นการตรวจด้วยการเก็บตัวอย่างน้ำลายเป็นกลุ่ม ในขณะที่เริ่มมีผลบวกบางส่วน แล้วก็กำลังไล่ตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ อันนี้เป็นการรายงานของสบคในช่วงก่อนเที่ยงของเมื่อวานที่ผ่านมา เดี๋ยวมีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าหลักๆเลยค่ะ พบว่าผู้ติดเชื้อจากคลัสเตอร์นี้เนี่ยเชื่อมโยงไปในหลายจังหวัด มีทั้งสุพรรณบุรี นครปฐม เพชรบุรี สมุทรสาคร ก็เชื่อมโยงไปยังตลาดในจังหวัดปลายทางค่ะ ทำให้ไทยเรามีผู้ป่วยยืนยันสะสมล่าสุดอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้า รายนะคะ รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล หกร้อยแปดสิบสี่ ราย ยอดเสียชีวิตสะสมอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด รายค่ะ ส่วนที่จังหวัดนครปฐมค่ะ ผู้ป่วยยืนยันรายใหม่ สิบ ราย โดย หก รายเป็นผู้ค้าในตลาดวันเดอร์ย่านบางแคนะคะ ส่วนอีก สี่ รายก็เป็นคนใกล้ชิดมีทั้งคุณแม่แล้วก็ลูกด้วย ยอดสะสมตอนนี้ของที่นครปฐมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ราย เป็นคนไทย หนึ่งร้อยสามสิบ ราย แล้วก็เป็นต่างชาติ สาม รายค่ะ ผู้ป่วยรายที่ ยี่สิบสอง ของจังหวัดยังมีอาการปอดติดเชื้อ ก็เจาะคอเพื่อป้องกันการเกิดภาวะแทรกซ้อน คณะแพทย์ก็ให้การดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ ส่วนผู้ป่วยรายที่ แปดสิบ ของจังหวัดก็ใส่ท่อช่วยหายใจ เพราะว่ามีภาวะปอดติดเชื้อ ยอดของนครปฐมรักษาหายแล้ว หนึ่งร้อยสิบแปด รายค่ะ สำหรับไทม์ไลน์ก็อยู่ระหว่างสอบสวนโรคนะคะ ต้องไปค้นหาผู้ที่ติดเชื้อว่ามีกลุ่มเสี่ยงสูงเท่าไหร่บ้าง เพื่อที่จะให้มาตรวจหาเชื้อค่ะ สำหรับคนที่ตรวจไปทั้งหมดของที่นครปฐมเนี่ยนะคะ ตรวจไปแล้ว สามหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบ ราย อันนี้หมายถึงการตรวจตั้งแต่เริ่มมีการระบาดมาเลยนะคะ เดี๋ยวรอดูค่ะว่าจะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมหรือเปล่า เพราะว่าเขาลงพื้นที่ไปค้นหาคนที่มีความเสี่ยงสูงกันอยู่นะคะ ด้านศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุฑาผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะว่าโควิดระลอกสองมาจากแม่สอด เชื่อมมาสมุทรสาครปทุมธานี แต่กระจายไปทั่วแบบไม่มีอาการ หรือมีแต่ไม่มากเลยไม่ได้ตรวจ จังหวัดสมุทรสาคร ตลาดกุ้งเก็บตัวอย่างมาตั้งแต่ เก็บตัวนะคะมาตั้งแต่ สิบแปดถึงสิบเก้า มกราแต่ก็มีความยากลำบากในการเก็บแยกตัว ดังนั้นก็เลยแพร่กันเองในกลุ่มในโรงงานทำงานต่อแล้วก็อยู่ในที่พักเดียวกันอาจจะแยกตัวได้ยาก ส่วนคลัสเตอร์บางแคเป็นเพียงการกระจายจากที่เก่าที่ยังมีปัญหาไปยังที่ต่างๆเท่านั้น ระลอกสามจริงจะเป็นตัวกลายที่ตรวจหาท่อนพันธุกรรมหลุดบ้าง ทำให้ตรวจเจอไม่ครบและดื้อวัคซีนนะคะ อันนี้เป็นข้อความที่คุณหมอเองเนี่ยโพสต์ลงใน Facebook ส่วนตัวค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe หรือว่ากดกระดิ่งเพื่อที่จะติดตามวิดีโอที่น่าสนใจ เรามีให้ได้รับชมอีกเพียบเลยนะคะ แล้วถ้าไม่อยากพลาดรายการสดๆ สามารถติดตามได้ที่ TNN Live หรือว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะกดลิงก์ใต้วิดีโอด้านล่างนี้เลย เพื่อติดตามพวกเรากันต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ